ซึ่งที่จังหวัดยะลานะคะก็คึกคักมากเลยค่ะสำหรับนักเรียนแล้วก็ประชาชนค่ะเลือกซื้อดอกกุหลาบส่งมอบของขวัญแทนใจและความห่วงใยค่ะ สีสันบรรยากาศวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ยะลาค่ะคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าโดยเฉพาะบริเวณริมถนนอาคารสงเคราะห์เขตเทศบาลนครยะลาค่ะที่มีพ่อค้าแม่ค้ามารวมตัวกันเปิดร้านขายทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้งค่ะดอกกุหลาบธนบัตรของขวัญของชำร่วยตุ๊กตาหมอนหลากหลายสีกันหลายร้านค่ะเพื่อต้อนรับความสุขในวันแห่งความรักค่ะซึ่งมีบรรดานักเรียนนักศึกษาและเด็กๆที่มากับผู้ปกครองรวมถึงประชาชนผู้ใหญ่วัยทำงานค่ะแวะเวียนมาเลือกซื้อดอกไม้กันอย่างต่อเนื่องเพื่อนำไปฝากพ่อแม่คุณครูเพื่อนๆและคนที่รักค่ะโดยเฉพาะกุหลาบสดค่ะดอกเดียวและเป็นช่อค่ะรวมถึงกุหลาบแห้งสีแดงค่ะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในวันแห่งความรักค่ะก็ยังคงเป็นที่นิยมแล้วก็ขายดีกว่ากุหลาบสีอื่นๆค่ะในส่วนของราคากุหลาบสดในปีนี้นะคะสีแดงจะขายอยู่ที่ดอกละยี่สิบบาทเป็นช่อนะคะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปแม่ค้าต่างก็บอกว่าปีนี้นะคะราคาดอกไม้แพงขึ้นเท่าตัวค่ะแต่ก็ยังคงขายในราคาเดิมเพื่อให้ประชาชนได้มาเลือกซื้อในราคาที่ไม่แพงมากนักสำหรับปริมาณที่สั่งนำมาขายนะคะก็จะลดลงครึ่งหนึ่งค่ะเพื่อไม่ให้เสี่ยงขาดทุนกลัวขายไม่หมดค่ะซึ่งวาเลนไทน์ปีนี้ดีที่ตรงกับวันปกติทำให้นักเรียนผู้ปกครองมาซื้อกันเยอะก็ถือว่าคึกคักพอสมควรนอกจากนี้นะคะยังมีสติ๊กเกอร์แผ่นละห้าบาทสิบบาทที่เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆรวมถึงดอกทานตะวันดอกเดียวซึ่งวันนี้นะคะร้านค้าต่างก็ยิ้มได้ขายได้คึกคักกันทุกร้านเลยค่ะ